เรามาบุกถึงครัว การบินไทย เครื่องนะฮะ เครื่องสุวรรณภูมิซัปโปโร 19 ถึง 20 อันนี้เป็น
หม้อกาแฟ ชาตู้กาแฟ
หม้อ ตู้กาแฟนะฮะ
เพื่อทำกาแฟ
คือจะร้อนร้อนตลอด ร้อนอุ่นๆ
อันนี้เป็นคอนเทนเนอร์อันนี้เป็นหม้อกาแฟ
ครับ
ส่วนเวลาเราปรุงเนี่ยเราก็จะดึงอันนี้ออกมาจะเป็นรูปแบบนี้ครับ
เวลาเสิร์ฟผู้โดยสาร
ก็ จะ เปิดตรงนี้ครับกาแฟก็จะไหลมา
ครับ
เราจะเสิร์ฟเราจะใส่
ก็จะเป็นเครื่องไม่ใช่มักง่ายนะครับไม่ใช่ที่นี่มักง่ายนะฮะ
เป็นหม้อกาแฟครับ
ก็จะต้องมีหม้อกาแฟ
กาแฟใส่หม้อเสร็จแล้วก็ไปเสิร์ฟ
ก็คือร้อนๆมิน่าครับ ดื่มชาของการบินไทย ลวกคอทุกทีครับ ก็ส่วนตัวนี้จะเป็น
เป็นหม้อต้มน้ำครับ
หม้อต้มน้ำ ก็ มีอุปกรณ์ครบครับ วันนี้ผมขออนุญาตพา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาถึง การบินไทย ครัวการบินไทย ก็ ขออนุญาตถ่ายไว้ ที่ให้คำแนะนำ ก็ สำหรับ ท่านที่จะเดินสารการบินไทยก็ ไม่ต้อง ลังเลไม่ต้องเปลี่ยนใจ ท่านสามารถที่จะขึ้นเครื่องการบินไทยได้เลย ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ที่ท่านจะนี่ครัวนะฮะครัวการบินไทยครับ นี่คือพนักงานกะดึกครับผม ครับขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ
ที่ถ่ายคลิป